บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
สวัสดิการแห่งรัฐจากทางภาครัฐในเดือนมกราคม 2568 รับสิทธิ์วงเงินอะไรบ้างค่ะคุณผู้ชม เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 1 วันที่ 6 วันที่ 10 วันที่ 15 วันที่ 20 แล้วก็วันที่ 31 มกราคม 2568 และข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาทสำหรับรอบเก็บตก ก็จะมีการจ่ายเงินในเดือนมกราคม 2568 นี้ด้วยเช่นกันรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์ในการอนุมัติจากทางครม.แล้ว ในการแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีแบบพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน จะได้รับเงินวันไหนตรวจสอบเช็คสิทธิสถานะอย่างไร วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดต แล้วก็ติดตามความคืบหน้า ในส่วนของการจ่ายเงินสวัสดิการจากทางภาครัฐ ในเดือนมกราคม 2568 รับวงเงินกันตั้งแต่ 300 บาท ไปจนถึง 10,000 บาท โอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ แล้วก็มีเงินพิเศษในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุรอบสุดท้าย โอนครั้งที่ 3 ด้วยนะคะ ติดตามอัปเดตกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่าน วันนี้นะคะนันก็ยังคงเกาะติดในส่วนของสวัสดิการจากทางภาครัฐ แล้วก็อัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนมกราคม 2568 ไปพร้อมๆกัน เรามาเริ่มกันที่ 1 มกราคม 2568 ซึ่งเป็นวันปีใหม่ก็กราบสวัสดีปีใหม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆคนและในวันที่ 1 มกราคมนี้นะคะ คนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนค่ะ ที่ได้รับสิทธิ์ในแต่ละเดือนอยู่แล้ว 14.5 ล้านคนก็จะได้รับสิทธิ์นะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินจากทางกระทรวงการคลังสำหรับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาทค่ะ ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทนาน 3 เดือน แล้วก็ค่ารถโดยสารประจำทางด้วยนะคะ คุณผู้ชมร่วมแสดงความยินดีด้วยตามมาด้วยวันที่ 6 ค่ะ วันที่ 6 ธันวาคม 2567 สำหรับเงินพิเศษรอบเก็บตกนะคะ หรือว่าเราเรียกว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพ ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อยู่ในส่วนของรายการโอนไม่สำเร็จนะคะ ทางกระทรวงการคลังก็จะมีการโอนเงินครั้งสุดท้ายตรงกับวันที่ 6 ค่ะคุณผู้ชม ตรงกับวันจันทร์ที่ 6 มกราคม 2568 ให้นะคะจำนวนอยู่ที่ 900 บาท ใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายนอย่าลืมไปตรวจสอบสิทธิ์นะคะ โอนซ้ำรอบสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชม เข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ส่วนวันศุกร์ที่ 10 มกราคม 2568 จะเป็นการจ่ายเงิน 3 กลุ่มเปราะบาง ซึ่งจะเป็นการจ่ายเงินให้กับคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ เบี้ยยังชีพผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุค่ะยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเหมือนเดิมตามปกตินะคะ 600 ถึง 1,000 บาทตามช่วงอายุ ส่วนผู้พิการค่ะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม อายุต่ำกว่า 18 ปี รับอยู่ที่ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 800 บาทค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มผู้พิการ รับเงินเพิ่มผู้พิการอีกนะคะอีก 200 บาทในวันที่ 20 มกราคม 2568 รวมจ่ายก็จะเป็น 1,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีค่ะส่วนกลุ่มสุดท้ายนะคะในวันที่ 10 มกราคมนะคะก็จะเป็นในส่วนของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาทโอนตรงเข้าบัญชีส่วนการเพิ่มวงเงินตอนนี้นะคะต้องรอเข้าครม.จากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะคุณผู้ชมตามมาด้วยวันพุธที่ 15 นะคะ 15 มกราคม 2568 จะเป็นเงินค่าปฏิบัติหน้าที่ของเดือนมกราคม 2567 แล้วก็มีการส่งรายงานของพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม.และอสส.ทั่วประเทศแล้วหรือว่าสมาร์ทอสม.นั่นเองค่ะคุณผู้ชมก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินค่าป่วยการในวันที่ 15 มกราคม 2568 2,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้นะคะส่วนรายการหักขึ้นอยู่กับหน่วยงานต้นสังกัดค่ะ แล้ววันจันทร์ที่ 20 มกราคม 2568 สำหรับผู้พิการนะคะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ 200 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ด้วยเช่นกันส่วนโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินวันที่ 31 ค่ะคุณผู้ชม 31 มกราคม 2568 ก็จะเป็นเงินนะคะสำหรับเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39และก็จะมีการปรับเพิ่มวงเงินเป็น 1,000 บาทต่อบุตร 1 คนทันทีเลยนะคะข่าวละไม่เกิน 3 คนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทนั่นเองค่ะร่วมแสดงความยินดีด้วยสำหรับตารางการจ่ายเงิน 6 วันทำการที่จะมีการจ่ายเงินเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 1 วันที่ 6 วันที่ 10 วันที่ 15 วันที่ 20 แล้วก็ 31 มกราคม 2568 ค่ะและนอกจากนี้นะคะในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอคอยติดตามโครงการไร่ละ 1,000 บาทค่ะก็ยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินจากทางธนาคารธกส.ตามแผนการจ่ายเพราะว่ารอบการส่งข้อมูลนะคะเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2568 มีการส่งข้อมูลไปแล้วหลังจากนั้น 7 วันทำการก็คือน่าจะประมาณเดือนมกราคมค่ะก็จะได้รับการโอนเงินในส่วนของธกส.จ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนากลุ่มตกหล่นนะคะคุณผู้ชมใครที่ได้รับเงินแล้วร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะและในส่วนของพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปได้รับการอนุมัติจากทางครม.ในการเดินหน้าแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดในเฟสที่ 2 แล้วคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตรวจสอบคุณสมบัติผ่านเกณฑ์นะคะทั้งเกณฑ์รายได้แล้วก็เกณฑ์เงินฝากรวมไปถึงลงทะเบียนภายในระยะเวลาวันที่ 15 มกราคม 2567 แล้วก็เป็นผู้ผ่านสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน 10,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็การจ่ายเงินนะคะมาในรูปแบบของเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีแบบพร้อมเพย์ให้ด้วยสำหรับผู้สูงอายุท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินแล้วก็ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยเงินหมื่นค่ะได้ก่อนวันที่ 29 มกราคม 2568 วันนี้คือตารางการจ่ายเงินสวัสดิการทั้งหมดในเดือนมกราคม 2568 หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ